จากที่โอเคลียร์ที่ตรงนี้ไป วันนี้เราจะมาเตรียมกระถางปลูกผักกัน และก่อนที่เราจะไปใส่ดินต้องหาอะไรมารองก้นหลุมด้วย ส่วนตัวโอจะใช้กาบมะพร้าวที่ฉีกเองจากในสวน หรือจะใช้กาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครหาซื้อได้ใกล้บ้าน ใส่ลงไปเพื่อให้ระบายน้ำตรงก้นกระถางได้ดี แล้วก็ยังช่วยประหยัดดินหมักของเราด้วยครับ มาเรามาใส่ดินที่เราเตรียมไว้กันได้เลย พอเราใส่ดินจนเต็มกระถางแล้วก็จะมาขุดหลุมตรงกลาง แล้วก็เอา peat moss ใส่ลงไป เพราะว่าโอจะหย่อนเมล็ดลงไปในนี้เลย และตรงนี้โอจะปลูกผักกาดขาวปีนะครับ ใส่ลงไปเลยกระถางละ สี่ถึงห้า เมล็ด เผื่อไม่งอกด้วยครับ ถ้างอกหมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาถอนออกได้ที่หลังอยู่แล้ว แล้วว่าขอขยับกระถางวางให้ถูกใจสักนิดนึง แล้วก็ไปตักน้ำใส่บัวมาลดให้ชุ่มเลยนะครับ จากนั้นเราก็ประคองความชื้นไปเรื่อยๆ รออีกประมาณสัก สี่ห้า วัน ต้นกล้าก็จะงอกออกมาจากเมล็ด และคราวนี้เรามาเลือกถอนได้เลย เหลือแค่ต้นเดียวพอต่อกระถาง และต้นน้องที่งอกออกมาคือเล็กมาก อาจจะใช้แหนบยาวๆในการดึงจะได้ง่ายขึ้นครับ และแปลงที่ติดพื้นตรงนี้เป็นแปลงตรงกลางที่โอ๊คมีอยู่ทั้งหมดสามแปลง และคราวที่แล้วแปลงตรงนี้ก็ปลูกกระหล่ำดอกไป คือได้กินบ้างแต่ก็มีเสียหายไปหลายต้นอยู่แหละครับ ตั้งแต่ปลูกไปตอนนั้นโอ๊คไม่ได้ปลูกอะไรอีกเลย วันนี้เลยจะมาถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินในแปลง และคือดินในแปลงนี้คือแน่นมาก ทั้งแห้งทั้งแข็งเกาะกันเป็นก้อน สับพรวนหน้าดินกันเหนื่อยเลย และดินเป็นแบบนี้เราก็ควรต้องเติมปุ๋ยหมัก ของโอ๊คจะใช้เป็นใบก้ามปูหมัก พอดีที่หมักไว้ยังเหลืออยู่ก็เลยเอามาใช้ เติมลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากันได้เลย และดินแน่นแบบนี้ถ้าเกิดใครมีแกลบหมักก็ใส่ลงไปได้นะครับ เสร็จแล้วโอ๊คจะยกร่องซ้ายขวาให้ตรงกลางมันเป็นแอ่ง อนาคตจะได้ใส่ปุ๋ยหรือเศษอาหารตรงนี้ และแปลงนี้จะปลูกเป็นถั่วพูครับ รอบนี้ต้องปลูกให้สำเร็จคราวก่อนปลูกแล้วไม่ได้กินเลย และอีกฝั่งก็จะเป็นถั่วพูเหมือนกันแต่เป็นสีม่วง รอบนี้ปลูกให้หนำใจไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กินไหมรอบนี้ พอหย่อนเมล็ดเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาลดลงไปในแปลง แล้วก็หยิบท่อ พี วี ซี มาปิดรั้ว กันน้องหมาในสวนลงไปคุ้ยดินเล่นครับ และชั้นตรงนี้ก็คือดินที่เราหมักไว้ในถาดยาโสจากคราวที่แล้ว วันนี้ก็พร้อมเอามาใช้ปลูกได้แล้ว และหมักดินแบบนี้ก็สะดวกตรงที่ลากออกมาใช้ปลูกได้เลย ปกติโอ๊คหมักดินในกระสอบก็ต้องมาเทแล้วก็มาใส่อีกรอบนึง คราวนี้เลยลองอะไรใหม่ๆดูครับ รอบนี้ผักสลัดในถาดที่เพาะไว้ก็จะมี butterhead กับ mini cos และเมล็ดผักทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยโอใช้เมล็ดจากเพจสวนผักหลังบ้านนะครับ ตัว mini cos โอก็จะปลูกทั้งหมด หก ต้นต่อถาดครับ ส่วน butterhead ต้นมันจะใหญ่หน่อย จะปลูกทั้งหมด สี่ ต้นต่อถาดครับ ใครที่ชอบปลูกผักสลัดอยากลองชวนมาปลูกในถาดยาโสกัน จัดการดินปุ๋ยน้ำได้ง่ายมากเลยครับ มาลองปลูกแบบนี้ก็ดูได้นะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้เรียบร้อย แล้วไปต่อกันที่แปลงผักอิฐบล็อกอีกแปลง อันนี้ก็จะเป็นแปลงด้านริมซ้ายที่ก่อนหน้านี้โอหมักดินเอาไว้ มาถึงตอนนี้ก็หมักมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ แล้วก็จะมาพรวนดินให้ร่วนซุยกัน ก่อนที่เราจะลงปลูกอะไรลงไป และดินที่เราหมักรอบใหม่แบบนี้ จะมีอินทรีย์วัตถุอยู่เยอะ ดินจะร่วนพรวนได้ง่าย ต่างจากอีกแปลงเมื่อกี้เลย และแปลงนี้ก็จะแบ่งเป็นสามส่วน อย่างแรกที่จะปลูกก็คือต้นแมงลัก อันนี้โอจะเน้นง่ายๆ คือโรยเมล็ดลงไปในแปลงนี้เลย ต่อมาช่องตรงกลางก็จะโรยเป็นเมล็ดต้นหอมแบ่ง สุดท้ายของแปลงก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอม เป็นคะน้าที่ต้นอวบที่สุดแล้ว เสร็จแล้วก็มาตัก peat moss จะเอาไปกลบหน้าดินที่เราโรยเมล็ดลงไป หรือใครจะใช้เป็นตัวขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ เก็บความชื้นได้ดีเหมือนกัน ที่บ้านใครมีอะไรก็ใช้อันนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้เรียบร้อย และหลังจากนี้เราต้องคอยคุมความชื้นในดินให้มันชื้นอยู่ตลอดนะครับ และเมล็ดที่เราโรยลงไปจะได้งอกดีครับ